หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับน้องบิง ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำอัมพวา เราจะไปซื้อของเล่นกัน อุ้ย เราเจออาหารจิ๋ว นี่ลูกชิ้นอันเล็ก เล็กมาก ข้าวเหนียวไก่ย่าง โหนี่ข้าวเหนียวหมูปิ้ง เล็กมากเล็กเล็กเท่านิ้วพ่อแบงค์เลยดูสิ มีข้าวผัดกะเพราด้วย อ๋อเป็นกิฟ อ๋อเป็นกิฟแบบนี้ งั้นพ่อแบงค์เอาผัดกะเพราอันหนึ่ง แล้วถ้าเรามาเที่ยวอัมพวานะครับ เราต้องซื้อปลาทูไปด้วย มีปลาทูนี่ปลาทูอันเล็ก ถ้าอันใหญ่50อันเล็ก20ใช่ไหมครับ โอเค น้องบิงเลือกสิ มีเยอะเลย อุ้ย <laughs> อันนี้ไม่ใช่ของจิ๋วนะ แต่อันนี้เป็น ตุ๊กแกจำลองจิ้งจกจำลอง ไอศครีมคอนเนคโต มีหลายอย่างเลยอะ่ะ มีอันนี้ด้วย ซูชิอยู่ในเข่งปลาทู โอ้โห มีอะไรแปลกๆไหม แปลกๆก็น่าจะเป็นนี่เลย เกี๊ยวทอด หรือไม่ก็เป็นนี่ซาลาเปา โอ้ มีอะไร ใช่ หิ่งห้อยเรืองแสง อันนี้เรืองแสงได้ โอเค หิ่งห้อยหนึ่งตัว นี่ ยังไม่หมด ยังไม่หมด มีผัดกะเพราแล้วก็ต้องมีผลไม้ มี KFC ด้วยอ่ะ KFC นี่ KFC แต่ว่าพ่อชอบชุดใหญ่นะ ชุดใหญ่ไปเลยไหมล่ะ ใช่ นี่อันนี้ชุดใหญ่ กุ้งเผากุ้งย่าง ชุดใหญ่ส้มตำ ชุดใหญ่ส้มตำนี่ ชุดใหญ่ส้มตำพ่อขอลองหน่อยนะครับ ขอลองหน่อยนะครับ โอ้โห ส้มตำติดหัวน้องไบร์ทมันหนักไหม มันเอาไว้เล่นได้ อุ้ยไม่หนักเหรอ เอาไว้เล่นก็ได้ติดหัวก็ได้ แม่กิ๊บเอาออกให้หน่อยครับ บิงล่ะ บิงชอบอันไหน เราเอาลูกชิ้นปิ้งไปยัง
มันคือแล้ว
ใช่ ลูกชิ้นปิ้งโอ้ยถ้าเขาหยิบออกมาได้นะ เนาะ เนี่ย ถ้ามันหยิบออกมาปิ้งได้อะ ไบร์ทเอาเป็นกิ๊บหมดเลยใช่ไหมครับ โอเคได้ งั้นเดี๋ยวพ่อเปลี่ยนเป็นแม่เหล็กเอง พ่อแบงค์เอาเซตแม่เหล็กที่เป็น เซตแม่เหล็กแม่กิฟซื้อฝากใคร
แมว
ซื้อปลาทูไปให้แมวกิน โอ้แมวต้องรักแม่กิฟแน่ๆ ปลาทูแม่กิฟแม่กิฟดูข้างบน ตัวใหญ่เลยไหม มีตัวใหญ่ด้วยนะ นี่แล้วตอนนี้เราได้แล้ว เป็นแม่เหล็กครับ ผัดกะเพราพ่อแบงค์อ่ะใส่ตะกร้าไว้ แม่กิฟพ่อขอซื้ออันหนึ่งได้ไหม แม่กิฟอ่ะซื้อปลาทูไปฝากแมวพ่อแบงค์ซื้ออันนี้เลย นี่ ครับขอสองอันครับ นี่พ่อแบงค์ซื้ออันนี้ มันก็คือ <laughs> อุ้ยบุญจิของปลอม อันนี้อันละ20 บาทเหรอครับ โอ้ไบร์ทลองดมสิไบร์ทดม เป็นไง มันมีกลิ่นไหม
ไม่มีกินหรอก
ไม่มีกลิ่นหรอกพ่อแบงค์แกะออกมาเลย หือแม่ลองจับสิ มันแบบมัน
<laughs> No, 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 no. <laughs>
ไหนลองดมสิ ดูสิลูกชิ้นปิ้งเขามีเตาด้วยนะเขามีน้ำจิ้ม มีแตงกวา มีพริก มีครบแบบครบเซตเลยก็คือกินได้เลยอะเซตเนี้ย ส่วนอันนี้นะครับเซต พริกผักต้มจิ้มน้ำพริก นี่ น้ำพริกผักต้ม โอ้มีทั้งแตงกวาผักบุ้ง มีถั่วฝักยาว โอ้มีครบเลยครับ และตอนนี้เราก็ได้ครบแล้วครับอ่ะคิดเงินได้เลยครับ นี่ โอ้แม่กิฟเอาปลาทูไปด้วยแม่กิฟบอกให้เอาตัวใหญ่อ่ะเนี่ยตัวใหญ่ตัวใหญ่เท่าไหร่ครับ170 บาทโอ้ ปลาทูตัวใหญ่มากเป็นหมอนนุ่มๆใช่ไหมครับ โอ้หุ้นตรงนู้นใหญ่กว่าตรงนู้น200ใช่ มีตัวนั้นด้วย
แม่เจอคงตกใจทั้งวัน
ซูชิซาลาเปา น้ำพริกผักส้มตำไข่ต้มนี่อาหารเช้า American breakfast ขนมเข่งอันนี้เกี๊ยวทอดอันนี้อะไรอ่ะ จริงเหรอแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้เป็นขนมเบื้อง ผัดไทย ข้าวหมูแดง หมูทอด อันนี้บะหมี่เกี๊ยว ข้าวเหนียวมะม่วง ต้มยำกุ้ง ผัดไทยกุ้งสด น้ำพริกปลาทู นี่อันนี้เซตนี้ยังไม่ได้ตำนะต้องตำเองส้มตำครกปู อ๋อเยอะเลย ชิ้นละ20 บาท บางชิ้นก็เรืองแสง ถ้าเรืองแสงก็จะเป็นแบบนี้ และเขาก็จะมีนี่ตุ๊กแกจิ้งจก งูตัวเล็ก ตะขาบ เป็นแบบของปลอมเยอะเลย ตอนนี้เราซื้อแล้วนะครับ ร้านแรกรวมทั้งหมด 470 บาท เดี๋ยวเราซื้อเสร็จแล้วครับ เราจะติดหัวไว้เลย เอาอันเล็กติดหัว อันเล็ก ไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้เราไม่ได้ซื้อ อันนี้เอามาเทียบเฉยๆ ติดเลยคนละ1ชิ้น ตอนนี้น้องบิงติดหัวแล้ว น้องบิงเลือกเป็นขนมเบื้อง หัวน้องบิงก็กลายเป็นหัวขนมเบื้องไปแล้ว ส่วนน้องไบร์ทติดอะไรครับ ข้าวเหนียวหมูปิ้งอันนี้คือตอนเด็กไบร์ทชอบ
พ่อติดให้หน่อย
เดี๋ยวพ่อแบงค์จะติดไว้ให้นะครับ นี่ข้าวเหนียวหมูปิ้ง งั้นไบร์ทชื่อข้าวเหนียวหมูปิ้งไปเลย เมื่อกี้ก็ติดเหรอ ไหนขอดูหน่อย มาเดินอัมพวาก็ต้องติดปลาทูอัมพวาไป เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกันครับ ตรงนี้มีร้านไอศครีมใส่ถ้วย มีช็อกโกแลตไหม
มีค่ะ
ช็อกโกแลต หรืออันนั้นอะไรครับ ช็อกโกแลตชิพเหรอ เนี่ย
อันนี้เป็นลำลูกเกด
มีลำลูกเกดด้วย เดี๋ยวค่อยมาซื้อของพ่อ เอาของลูกก่อน บายเอา อันนี้อะไรครับ
อันนี้วานิลา choc chip ค่ะ
วานิลา choc chip หรือเอาช็อกโกแลตดีครับ ถ้วยหนึ่งก็คือ1ลูกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไข่สกูปละ69
อ่ะ เอา1สกู๊ป
เขาจะเอารสอะไร อันนั้นคืออะไร อันนี้มะนาวค่ะ เอามะนาวใช่ไหม
โหไปกินรสมะนาวเช้าเช้า โห เป็นยังไง ชื่นใจ ไอศครีมมะนาวแบบทำเองเลย เมื่อกี้เจอร้านอะไรอีกแล้ว ขนมอาลัว เป็นอาลัวรูปปลาทู โอ้มีรูปพระด้วย แล้วก็มีรูปกล้วย มีรูปปลาทู ทุเรียน เราลองชิมปลาทูกันไหม ปลาทูแต่เป็นขนม อ่ะ เดี๋ยวเราเลือกมา3 เข่ง100 บาท อุ้ยดูสิทำเหมือนจริงมาก เดี๋ยวเราหยิบยังไงเนี่ย จะร่วงไหม ไม่ร่วง นี่1 เข่ง35 บาท เดี๋ยวเราซื้อไป3 เข่งเลยครับ อ่ะแม่ถือให้หน่อย แล้วก็เป็นกุ้งหอยปูปลา นี่2 เข่งแล้ว เข่งสุดท้าย เป็นพระดีไหม หรือจะเป็นกล้วย หมดแล้วเนาะ มี3 อย่าง งั้นเอาพระแล้วกัน เอาทุเรียนเนาะ นี่ครบแล้ว3 เข่ง ไปครับ นี่ครับเรามีแบบนี้ด้วยเยอะเลย อันนี้ก็ขนมอาลัวรสชาติเดียวกันใช่ไหมครับ นี่ ส่วนแบบนี้ก็เป็น3 กล่อง100เหมือนกัน อ๋อ อันนี้เป็นกล่อง อันนู้นเป็นเข่ง โอเค เป็นเข่งสวยดี ขอบคุณครับ ไปกันต่อ งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบริ้งค์ไบรท์ด้วยนะ บ๊ายบาย